รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับเบื้องหลัง 5 เทรนด์ยอดนิยม สู่ความสำเร็จบน YouTube ค่ะ หากจะพูดถึงเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ หรือทางลัดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการทำช่อง YouTube แล้วล่ะก็ คงมีหลายคลิป หลายบทความที่ได้มีการแนะนำแนวทางกันไปบ้างแล้วนะคะ ทั้งในเรื่อง online marketing content marketing จนไปถึงการทำ digital marketing ค่ะ แต่ยังมีเคล็ดลับอีกด้านหนึ่งที่หลายคนยังมองข้ามนะคะ ซึ่งเคล็ดลับตัวเนี้ยได้มีการพิสูจน์แล้วว่า 5 เคล็ดลับที่เป็นเบื้องหลังเหล่านี้ สามารถนำไปสู่ความสำเร็จในการทำ YouTube ได้เช่นกันค่ะ ในวันนี้นะคะ GOT IT เราจะพามาดู 5 เทรนด์ที่เหล่าครีเอเตอร์ช่องดังๆ ใช้เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จกันค่ะ เทรนด์แรกค่ะ live stream จนเกิดเป็นกระแส จุดเด่นของการ live stream ที่หลายคนมองข้ามก็คือการสร้างการเชื่อมต่อปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมทำให้ผู้ชมได้ตอบโต้ที่ครีเอเตอร์ได้ตั้งหัวข้อไลฟ์ขึ้นมานะคะ โดยส่วนมากแล้วจะเน้นไปตามกระแสในช่วงนั้นๆ หรือนำบุคคลที่เป็นกระแสเป็นส่วนหนึ่งในรายการไลฟ์นั้นๆ ค่ะ ที่เห็นตัวอย่างการ live stream แนวนี้นะคะ อย่างเช่น Channel โคตรคูลค่ะ ที่สามารถเพิ่มผู้ติดตามช่องของเขาได้มากถึง 2.4 ล้านคน ด้วยการจัดรายการมีลิฟต์ปะที่มีรายการ live stream ทุกสัปดาห์นะคะ ปัจจุบันการทำ digital marketing สไตล์นี้ทำให้มีผู้ชมชอบรายการมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการคอนเทนต์เหล่านี้นะคะ ก็คือความจริงใจค่ะ การ live stream คุณไม่จำเป็นต้องมีงบประมาณจำนวนมากเลย หรือแม้กระทั่งสคริปต์รายการที่ซับซ้อนก็ไม่มีความจำเป็นแล้ว เพราะการ live stream แสดงให้ผู้ชมได้เห็นเนื้อหาที่ดูจริงจัง จริงใจ ตรงไปตรงมา รวดเร็วทันกระแส และสะท้อนถึงชีวิตจริงค่ะ เทรนด์ที่ 2 นะคะ ภาคต่อวิดีโอสู่ความสำเร็จ หากจะพูดถึงด้านบันเทิงอย่างเช่น ภาพยนตร์ดนตรีนะคะ ในปัจจุบันคนเรานิยมมาดูภาพยนตร์แบบซีรีส์ มีภาคต่อให้เราติดตามอย่างต่อเนื่อง หากคอนเทนต์ของคุณน่าสนใจ แน่นอนว่าผู้ชมก็จะเกิดการติดตามจนจบ ในด้านคอนเทนต์ของวิดีโอก็เช่นเดียวกันค่ะ การทำภาคต่อของวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอยอดฮิต วิดีโอที่มียอดวิวสูงในช่องของเรา ก็ส่งผลต่อเนื่องให้มีผู้ชม มีผู้ติดตามมากขึ้นได้ไม่ยาก นอกจากนี้นะคะ ยอดวิวในวิดีโอที่เป็นภาคต่อส่วนมากนะคะ ก็จะมียอดวิวที่สูงใกล้เคียงกับวิดีโอต้นเรื่อง และถ้าจะพูดถึงเทรนด์ของวิดีโอภาคต่อแล้วก็คงนึกถึงช่อง Money Matter ค่ะของคุณพอลนะคะ คุณพอลภัทรพล ศิลปาจารย์ ที่เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเงิน การลงทุนด้านต่างๆ หรือแม้กระทั่งแนวคิดของบุคคลที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆ โดยวิดีโอที่เป็นภาคต่อของคุณพอลนะคะ หลายๆวิดีโอมียอดวิวสูงถึง 1 ล้านวิวกันเลยทีเดียว ซึ่งการตลาดในธุรกิจหลายขนาดก็มักให้ความสนใจคอนเทนต์สไตล์นี้ค่อนข้างมากค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเทรนด์นี้ก็คือ ถ้ามันไม่ได้แย่ก็อย่าไปแก้ไขนะคะ ให้ทำต่อ ผู้ชมที่รับชมวิดีโอภาคต้น พอเขามาดูภาคต่อแล้วนะคะ เขาจะรู้สึกถึงความคุ้นเคยค่ะ หรือเขาจะได้รู้อยู่แล้วหรือทราบอยู่แล้วถึงเรื่องราวเบื้องต้น ก่อนที่จะมาเป็นวิดีโอเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งหากผู้ชมชอบดูเรื่องที่เขาเคยชอบแล้ว การค้นหาวิดีโอที่มีเนื้อหาคล้ายๆกัน ก็จะถูกแนะนำโดยอัลกอริทึมของ Google ขึ้นมานั่นเองค่ะ เทรนด์ที่ 3 นะคะ เป็นการเล่นให้ดูค่ะ ในกระแสของเรื่องนี้ก็คงไม่พ้นการเล่นเกมนะคะ ให้คนที่ชื่นชมเฉพาะกลุ่มดู อย่างเช่น การสตรีมเกม ซึ่งแต่ละเกมก็มีฐานคนดูที่แตกต่างกันค่ะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าการเล่นเกมให้คนดูจะมียอดวิวสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ขอยกตัวอย่างช่องที่ทำคอนเทนต์ลักษณะนี้ เช่น ช่อง C Bring C นะคะ ที่นำเสนอเนื้อหาการเล่นเกมที่สนุกสนาน ดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เห็นอย่างนี้นะคะ เขาติดอันดับผู้ติดตามอันดับต้นๆของยูทูบเบอร์ในเมืองไทยเลย โดยมียอดผู้ชมคลิปวิดีโอสูงสุดมากถึง 17 ล้านครั้งในปีที่ผ่านมา สิ่งที่ได้เรียนรู้สำหรับเทรนด์นี้นะคะ คือทั้งผู้ชมและผู้สร้างคอนเทนต์จะมีการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันทำให้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผู้ชมเนี่ยไปเล่นเกมเองไม่สนุกกว่าหรอ ในยุคปัจจุบันค่ะ การดูคนเล่นเกมอาจจะสนุกกว่า หรือมีอารมณ์ร่วมเหมือนได้เล่นเอง เช่นกันนะคะ บางครั้งค่ะเราก็อยากเล่นเกมเนาะ แต่ว่าเรากำลังทำอย่างอื่นอยู่ เราก็ใช้การดูสตรีมเกมเนี่ยแก้ขัดไปก่อนได้ค่ะ เทรนด์ที่ 4 ค่ะ ใช้พอดแคสต์ค่ะ ในปัจจุบันช่องทาง YouTube ก็กลายเป็นช่องทางฟังพอดแคสต์ที่ได้รับการนิยมมากขึ้น ด้วยผู้ชมได้เริ่มมาให้ความสนใจคอนเทนต์ประเภทเสียง และการแชร์ประสบการณ์แบบ multisensory มากขึ้น หากให้ยกตัวอย่างช่องพอดแคสต์ยอดนิยมในประเทศไทยก็คือรายการ The Standard Podcast ค่ะ ที่มีผู้ติดตามกว่า 600,000 คน วิดีโอของช่องนี้นะคะ มีเนื้อหาที่หลากหลาย แต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่ใกล้ตัวผู้ชมค่ะ หรือผู้ฟัง บางวิดีโอนะคะของช่องนี้มียอดวิวมากกว่า 2 ล้านวิวเลยค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเทรนด์และ Digital Marketing ของพอดแคสต์นะคะ ก็คือการลงลึกถึงรายละเอียดค่ะ การฟังพอดแคสต์ของผู้ฟังให้ได้รู้สึกว่าได้รับรู้เนื้อหาที่ละเอียดลึกซึ้งถึงเบื้องลึกเบื้องหลังค่ะของหัวข้อหรือของบุคคลนั้นๆ รวมทั้งยังเปิดโอกาสให้ทางครีเอเตอร์และแบรนด์ได้แสดงความเป็นตัวตน หรือมุมมองในลักษณะที่แตกต่างกันออกมาให้เห็นชัดเจนค่ะ เทรนด์ที่ 5 ค่ะ สั้นๆ แต่ได้ใจความกระแสที่มาแรงที่สุดในปีนี้นะคะ คงไม่พ้น Short Content Marketing ค่ะ ซึ่งหลายๆ แพลตฟอร์มมีการเพิ่มฟังก์ชัน short video เข้ามา YouTube เองก็เช่นกันนะคะ จุดเด่นของวิดีโอแบบสั้นๆ คือเป็นการจับประเด็นเพื่อสื่อออกมาให้เข้าใจง่าย สนุกหรือทำได้กระทั่งสอดแทรกมุกต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน อย่างเช่นช่องของคุณมัมมี่ชิดจุงค่ะ เป็นช่องที่ได้รับความนิยมอย่างมากในการดูวิดีโอแบบสั้น มีการนำเสนอในลักษณะความเป็นแม่ และชีวิตประจำวันของครอบครัว พ่ แม่ลูกนะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนค่ะ มียอดวิวสูงสุดกว่า 7 ล้านวิวในวิดีโอที่ได้รับความนิยมสูงสุด สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเทรนด์นี้นะคะ วิธีการพูดสำคัญไม่แพ้สิ่งที่พูดค่ะ ความท้าทายของการทำคอนเทนต์สั้นนะคะ คือการสื่อสารออกมาในช่วงเวลาจำกัด ให้ผู้ชมได้เข้าใจเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อออกไป ให้เข้าใจง่าย และอยากติดตามคอนเทนต์ของเราต่อไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งหากท่านใดอยากทำช่อง YouTube หรืออยากทำการตลาดในช่อง YouTube แบบเจ๋งๆ สามารถนำ 5 เทรนด์นี้ไปปรับหรือลองใช้ดูได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถศึกษาแนวทางทำ content marketing ควบคู่ไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมให้คอนเทนต์ของเราแข็งแรงขึ้นหรือ strong ขึ้นนั่นเอง การทำคอนเทนต์นะคะยังไงก็เป็นหัวใจหลักของการทำการตลาดในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube เว็บไซต์ หรือทางโซเชียลมีเดีย หากต้องการหาทีมการตลาด หาที่ปรึกษาด้าน digital marketing นะคะ สามารถอีเมลเข้ามาปรึกษาฟรีเลยได้ที่ admin@gotit.com ค่ะ หรือจะทักเข้ามาใน inbox นะคะ หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ